บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเดือนเมษายนสองห้าหกห้านี้ หลักๆใช้ได้เจ็ดรายการ รายการที่หนึ่งเป็นวงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้ที่ร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและวงเงินส่วนหนึ่งก็สามารถใช้ซื้อของได้ที่ร้านค้าคนละครึ่งเฟสสี่ เดือนเมษายนนี้ได้วงเงินซื้อของคนละสี่ร้อยและห้าร้อยบาทตามเกณฑ์รายได้ รายการที่สองเป็นวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขส.ได้วงเงินค่าเดินทางคนละห้าร้อยบาท รายการที่สามเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้วงเงินสี่สิบห้าบาทต่อรอบสามเดือน แต่ถ้าเป็นประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนเมษายนพฤษภาคมและมิถุนายนรอบสามเดือนนี้จะได้วงเงินสำหรับซื้อก๊าซคนละหนึ่งร้อยบาท รายการที่สี่เป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์ไม่เกินครัวเรือนละสามร้อยสิบห้าบาท หลักเกณฑ์สำคัญก็คือในเดือนมีนาคมบ้านของท่านต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท พอบิลค่าไฟสิ้นเดือนมาท่านจ่ายเองไปตามปกติก่อนจากนั้นทางการไฟฟ้าจะส่งข้อมูลการใช้ไฟของท่านในเดือนมีนาคมไปที่กระทรวงการคลังก็จะไปดูว่าท่านใช้ไฟเกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทหรือเปล่า ถ้าใช้ไม่เกินเกณฑ์ทางกระทรวงการคลังก็จะโอนเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าตามที่ท่านจ่ายจริงแต่ไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านในวันที่สิบแปดเมษายน เงินเข้าแล้วท่านก็สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดในเดือนมีนาคมท่านใช้ไฟเกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท ท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในวันที่สิบแปดเมษายน รายการที่ห้าเป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา หลักเกณฑ์คล้ายๆกับค่าไฟฟ้านะครับหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์แต่ได้วงเงินสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยบาท โดยในเดือนมีนาคมบิลค่าน้ำมาท่านจ่ายค่าน้ำเองไปก่อน จากนั้นทางการประปาจะส่งข้อมูลการใช้น้ำของท่านไปที่กระทรวงการคลัง ทางกระทรวงการคลังก็จะตรวจสอบดูว่าในเดือนมีนาคมท่านใช้น้ำเกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทหรือเปล่า ถ้าใช้ไม่เกินเกณฑ์ทางกระทรวงการคลังก็จะโอนเงินช่วยเหลือตามที่ท่านจ่ายจริงแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านในวันที่สิบแปดเมษายนเช่นเดียวกับค่าไฟฟ้าท่านก็สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย แต่หากในเดือนมีนาคมท่านใช้น้ำเกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท ในวันที่สิบแปดเมษายนท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือสำหรับค่าน้ำในเดือนมีนาคม ทั้งค่าไฟและค่าน้ำนะครับบ้านไหนใช้สิทธิ์นี้อยู่แล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องแต่เกิดบ้านไหนยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้ท่านต้องลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ก่อน ถ้าค่าไฟก็ไปติดต่อที่สำนักงานไฟฟ้าถ้าค่าน้ำประปาก็ไปติดต่อที่สำนักงานประปาในพื้นที่ของท่าน รายการที่หกนะครับเป็นเงินพิเศษช่วยเหลือสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้วงเงินคนละสองร้อยบาทโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้พิการในวันที่ ยี่สิบสองเมษายนนะครับสามารถเอาบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย และรายการที่เจ็ดสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายนสองห้าหกห้าก็คือวงเงินช่วยเหลือสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้า พี ที หรือว่าก๊าซของปตท.กับร้านที่ร่วมโครงการได้วงเงินส่วนลดคนละหนึ่งร้อยบาท ท่านก็ดูนะครับว่าร้านไหนมีป้ายเข้าร่วมโครงการของทาง พี ที ท่านก็ไปซื้อก๊าซที่นั่นก็จะได้ส่วนลดคนละหนึ่งร้อยบาท นี่เป็นเจ็ดรายการหลักๆสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายนสองห้าหกห้านี้ครับ